สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนหมอทศพรนำนักเรียนยื่นหนังสือสธ.ไฟเซอร์กระจายไม่ทั่วถึงนักเรียนถูกครูไม่ให้ฉีดวันที่ 15 ตุลาคมนายแพทย์ทศพรเสรีรักษ์สมาชิกพรรคเพื่อไทยและนักกิจกรรมทางการเมืองพร้อมด้วยนักศึกษากศน.นักเรียนโฮมสกูลและเยาวชนนอกระบบเดินทางไปยังกระทรวงศึกษาธิการยื่นหนังสือถึงนางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีศึกษาธิการเรียกร้องเรื่องความไม่ทั่วถึงของการกระจายวัคซีนไฟเซอร์ให้นักเรียนนักศึกษาโดยรองปลัดศึกษาธิการเป็นตัวแทนมารับหนังสือหมอทศพรกล่าวว่าตนได้รับเรื่องร้องเรียนจากนักเรียนเกี่ยวกับปัญหาวัคซีนไฟเซอร์เป็นจำนวนมากเช่นกลุ่มนักเรียนในโรงเรียนที่อายุเกิน 18 ปีที่ถูกผลักให้ฉีดวัคซีนไข้เหมือนประชาชนทั่วไปนักเรียนที่ฉีดซิโนแวคหรือซิโนฟาร์มมาแล้ว 1-2 เข็มจึงเสียสิทธิ์ฉีดไฟเซอร์เด็กอีกร่วมล้านคนที่กลัวการฉีดไฟเซอร์จากกระแสในโซเชียลมีเดียรวมไปถึงนักเรียนโฮมสกูลหรือเด็กที่ไม่ได้เรียนในโรงเรียนในระบบของสธ.หนึ่งในนักเรียนที่มาร่วมยื่นหนังสือกล่าวว่ามีนักเรียนที่ถูกครูกีดกันไม่ให้ฉีดวัคซีนเพราะทำสีผมหรือกลุ่มนักเรียนที่เรียนอยู่กทม.และเดินทางกลับบ้านในช่วงปิดเทอมแต่ไม่สามารถใช้สิทธิ์ฉีดในภูมิลำเนาของตนเองได้ทำให้ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเดินทางกลับมาฉีดในเมืองอีกทั้งกลุ่มนักเรียนชาติพันธุ์ที่ไม่สามารถเข้าถึงโอกาสได้อย่างทั่วถึงด้วยเหตุดังนี้จึงต้องให้สธ.เร่งแก้ไขปัญหาโดยเร็วที่สุดขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ